ซึ่งเราจะเห็นชัดในเวลากลางคืนนะครับ น้ำก็เช่นเดียวกัน น้ำก็เป็นมวลสารนะครับ ก็เช่นเดียวกัน เป็นฉาก แสงก็ปรากฏ ลำแสงของไฟฉายนะครับ ก็ปรากฏยิ่งในเวลากลางคืนก็ยิ่งชัดมากขึ้น แต่ถ้าดินและน้ำไม่มี สาวกก็ตอบพุทธองค์ไปว่า แสงไม่ปรากฏพระเจ้าข้า และพุทธองค์เมื่อได้รับฟังคำตอบของสาวก พุทธองค์ก็ไม่ได้คัดค้าน ก็คือพุทธองค์ก็ไม่ได้พูดต่อนะครับ นี่ก็เป็นการยืนยันและรองรับว่าในมหาภูตธาตุสี่นะครับ ดินน้ำไฟลม ซึ่งเรารับรู้ได้ดีที่สุด เพราะเราอยู่บนผืนโลก เราเห็นดิน เราเห็นน้ำ เราเห็นลม ลมก็คืออากาศที่เราหายใจเข้าและออก ซึ่งมีออกซิเจนอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และไฟ ไฟในที่นี้ในคำโบราณนะครับ แต่ในความ อันนั้นคือความเข้าใจในคำโบราณ นั่นก็คือคลื่นแม่เหล็ก หรือความร้อนที่อยู่ในรูปขันธ์ในขันธ์ห้าเรานะครับ อันนี้คือไฟในความหมายของพุทธองค์ในสมัยนี้ นั่นก็คือความร้อนในร่างกาย เป็นกระแสไฟฟ้า เป็นคลื่นแม่เหล็ก ซึ่งอยู่ในตัวเรา นั่นก็คืออุณหภูมิของร่างกายนะครับ ก็ปกติก็ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ถ้าต่ำกว่านี้นะครับ ก็ขาดดุลยภาพ ไม่เกิดดุลยภาพ จะเกิดความไม่สบายเกิดขึ้น จนกระทั่งรูปขันธ์อุณหภูมิต่ำลงมาเรื่อยๆ จนต่ำสุดจนถึงแก่ความตายได้ และเช่นเดียวกัน อุณหภูมิและร่างกาย ถ้าร้อนเกิน สามสิบเจ็ด องศาขึ้นไป เราก็จะเกิดความไม่สบายนะครับ ถ้าร้อนมากสุดก็คือร่างกายถูกเผาและทำลายไป นี่คือความหมายของคำว่าไฟที่พระพุทธองค์ได้กล่าว ไม่ใช่ไฟที่เรามาใช้จุด เราจุดเตาแก๊ส เรามีเตาแก๊สไว้หุงต้ม หรือ ไฟที่เผา ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเห็นเช่นไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้ฟืน หรือไฟไหม้วัตถุต่างๆนะครับ มันก็คืออุณหภูมิในร่างกาย ซึ่ง หลักสำคัญก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ทำงานอยู่ในร่างกาย ในสมองก็มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในหัวใจก็มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในหัวใจ ตามหลักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ เซลล์ ใน หัวใจ จะมีอยู่ประมาณ ห้าหมื่น เซลล์ นะครับ ส่วน ในสมองของเรา